เฮ็ดโดนไปนี่
ฮะ
เฮ็ดโดนไป
มันบ่นั่นเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ มันก็ไป
เฮาอั่นถ้าเอาอั่นหน่อไม้มาปลูกก็ย้านมันรกเนาะจะว่าบ่
โอ้ยหกแล้ว
ถ้าบ่ปลูกตะไคร้เอาปลูกตะไคร้ติดๆกันกับปลูกข่า
โอ้ยมันโอ้ยยาฆ่าน่ะ
อืมโอ้ยหญ้าคามันรก
หกพูดน่ะมันก็ตัดเลยตัว
ถ้าบ่เอา ถ้าบ่เอา กอข่า
เออ ฮะ
โอ้ยบัวก็อยากกินอยู่ดอกมันเลิกโพด
เอาไหมมันบ่เลิกเลย
ข้อยมักมักดอกบัว
มันบ่เลิกได้เลยน่ะ
<laughs> ข้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้แต่เนี่ยอยากกินแกงเหรอ
ข้อยมักมัก อันเว้ยเอาดอกมันนี่แหล้วมากินกับทุกอย่างทุกแนว ข้อยมักกินดอกมัน
ไม่กินตะเกียบจังพัด
อืม
มาปลูกไม่ได้กินตะเกียบอยู่
เอามื้อเช้านี่เจ้าปลาจีเดิดออกจากหม้องใด
ตรงนี้ละ
อันเฮ็ดจั่งใดอ๋อ
บ้านแท้เลยละ
โอ้ เห็นเห็นแม่ใหญ่ตากอยู่ว่า เพิ่นย้านเรือนเพิ่นทรุดเพิ่นเลยใครอยู่ดินมันกลนง่าย เพิ่น
เอาไงก็คือแข็งเลย
<laughs> จักแล้วข้อยดินจั่งซี้ข้อยว่าอั่นเฮาเฮ็ดเป็นคำเป็นคำเป็นบาทมันมันกลง่าย
อันนี้ อันนี้มันคนง่ายเยอะทั้งสี่มันมันขึ้นมันอันนั้น
บัดนี้จักหน่อยนี่ สงกรานต์นี่ปลานี่นิลปลาในมีแต่ตัวใหญ่หม้องนี้มันมันเป็นหยังคือปลาอยู่ดีแท้หนิ มันมันมีฮ่มหมากอั่นตะกบเนาะ
แต่ซาเป็นอย่างนั้น
เอ้าอั่นปลาดุกใหญ่ซุกี้หั้น มันมันเคยแห้งบ่มันคือตัวใหญ่บัดน่ะ
มันบ่แห้งเด้
บ่มันเป็นปลาเก่ารึปลาใหม่ที่ปลาดุกใหญ่ได้ปีกายนี่
มันปลาเก่าแล้วตัวนี้
มันคือจั่งได้ปลาตัวใหญ่แต่มันมาใหม่หรือว่ามันอยู่เก่าซั้นเดะ
นี่บ่มีแล้วไปน้ำเบิดหรอก
ตอนนั้นเราคือจั่งอั่นเฮ็ดให้มันแห้งอยู่ตอนสายาวยาวแต่กี้แหม
มัน มันบ่แห้งมันฝนตกก่อน
เอ้า อั่นหน่อข่ามันเกิดหน่อไปของเจ้าอยู่มุมพู้น อยู่มุมพู้น
ฮะ
เออ
เต็มอยู่หมดเลย
เต็มอยู่ติหน่อข่าบ่ สิบอกสิบอกพ่อใหญ่เปรตมาเหมาเอานะมาเหมาแบบ เหมารายปีคือเหมารายครั้งก็เหมาไปนะ
บ่ได้ปุ๋ยเขียวบ่ได้ใส่
ตอนนั้นข้อยไปเบิ่งมันคือจั่งเกิดหน่อดีแท้ อันดินแถวนี้มันเป็นดินน้ำซับมันมักบอนมักหน่อข่า นาทางนี้จักมันเป็นแนวใดดอก ปลูกอ้อยมันก็งามอยู่ดอกว่า แต่ว่าปลูกข้าวโพดนี่โหวเดะ ดินน้ำซับนี่ นี่สิ มันมันมันน้ำเพียงใดนี่เพียงขาตุ้ยบ่
บ่แล้ว ตั้งแต่ลงก็สิบ่ฮอด
<laughs> ท่วมแอวบ่
ฮอดคอพุ่นแหล้ว
โอ้ย
พักสองพักสองพักมันทั้งฮอดเด้น่ะ
ติ
นี่พักนี่ พักลงไปหั่นนี่ย่างตาบ่เลิกแบบบ้านหัวเขาหั่นล่ะ
เออ เอ้าอันนี้เจ้าเจ้าเฮ็ดน้ำออกรึน้ำเข้านี่หม้องนี่ นี่
นี่น้ำออกนี่นะ
เฮ็ดน้ำออก
ออกบ่ได้ผ่านหน้าเขาเด้
โอ้ยพ่ออีจำรัสบ่ให้ผ่านนา
อืม
บัดแล้วเจ้าสิเรียกเอาออกทางโน้น
ออกทางโน้น
โอ้ยซุมนี้เขาแฮ่งมักน้ำซุมนี้เพราะว่าเขาเป็นนาโนน
วัดเลยว่า ไปหน้าห้องหน้าว่าซั่น
โอ้ยพ่อใหญ่วัดเพิ่นแฮ่งมัก อันเอาเอาไปใส่อ้อยเพิ่นนี่ นาเพิ่นโนน นาซุมนี้มันนั่นแต่กี้มันน้ำมาทางพุ่นบัดนี้ทางพุ่นมันเฮ็ดถนนตายแล้วมันเลยน้ำบ่ได้มา โอ้ยเจ้าเสียหญ้าแต่โดนแล้วตัวนี้แหมพุ่น
ขายลาบมันหลาย
เออ
ขายลาบ
หญ้ามันอย่าหลับ
งัวกินบ่ได้นะมันงัวพัง
ว่าสิมาถ่ายคลิปงัวเพิ่นบ่ทันเอางัวเข้าคอก คลิปงัวน่ารักเพิ่น หม้องนี้อั่นปลามันแก่นดีอยู่ บักพร้าวเตี้ยบัดนี้ล่ะมันสิได้ หม้องนี้มันโนน
มันบ่พอเสียได้พอเงี้ยได้นี่
ติของข่อยนี่ติ <laughs> โพดปุ๋ยหลายจักสิฟื้นบ่ฟื้น ยอดอันเอาน้ำหมักใส่แหม กำลังงามบัดนี้ยอดนั่นเลยจะว่ามันสิยังบ่
มันก็มีปุ๋ยของมันอยู่แล้วเนาะอย่างเนาะ
บัดนี้ข่อยก็เลยอั่น ขุดบัดนี้ก็เลยเอาน้ำมาใส่หลายๆให้มันเจือจางให้ให้น้ำหมักมันเจือจางซั้นเดะ
น้ำบักนี่เอาใส่เอาใส่หยังใส่เฟี้ยงบ่โอเค
น้ำหมักนั่นติ
เออ
อันที่หมักไว้ในถังอะน่ะ ของข่อย
เออ
เศษอาหารทุกอย่างเราใส่กากน้ำตาล
ใส่กลางตามไปบ่
ใส่กากน้ำตาลแล้วก็เศษอาหารทุกอย่างที่เรากินที่ที่เรากินเหลือนั่นแหม
มันปลูกบ่ได้แล้วงัวมันมันยองบ่ได้มันมันเรื่อยๆเด้อ
อัน พวกเศษอาหารทุกอย่าง ซุมเศษแนวกินเศษทุกอย่างล่ะเศษผักเศษหยังล่ะข่อยหมักไว้อยู่นั่นที่ที่มันเหม็นๆแหมบัดนี้ข่อยก็ผสมน้ำแล้วข่อยก็ไปหดกกพร้าวมันเลยแห้ง มันเลยแห้งโพด
มันก็มันก็สิข่าวเบิดล่ะซุ่ม
อืม บัดนี้มื้อวานนี้ก็เอาอั่น สมุนไพรแบบว่าน้ำข้าวหมากกับซันไลต์กับผงชูรสกับ เอ็มร้อยไปไปเฮ็ดจางๆบัดนี้เอาเอาเอาไปหดนั่นดอกบักม่วงที่มันกำลังจับอยู่นั่นบักม่วงเบาใต้นั่น
เอาเตี้ยหน่อย
เออถ้าเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดอันทุเที่ยนั่น เด็ดสะโมเล่เบิด <laughs> บัดนี้เลยผสมจางๆ
ใส่คนละมั้ง
อืม อันทุเที่ยข้อยก็มีบักม่วงตั่นตั่วเนาะมีอิหยังตั่นตั่วเนาะก็ยังว่าอยากให้งามหลายมันหมดแอนแทนแล้วมันเด็ดสะโมเล่แล้ว มันตุ๋ยหมดแล้ว
มันงามอยู่เนี่ยสิใส่ปุ๋ย
เอออยากให้มันงามแรงหลาย